ตอนที่ 1884 เสียงพุ่งผ่านอากาศดังขึ้น พร้อมกับกลิ่นอายที่ชั่วร้าย ในขณะที่มันประสานไปด้วยกลิ่นอายแห่งสัจธรรม ซึ่งเห็นได้ชัดจากโซ่ที่กำลังพุ่งเข้ามา พร้อมมันถูกสร้างขึ้นมาจากเคล็ดวิชาเทวะ ซึ่งประสานไปด้วยกฎแห่งสัจธรรม ในขณะที่หลินเทียนเอียงศีรษะ มองออกไปทางนายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิต ที่กำลังพุ่งเข้ามาโจมตีเขา โดยสีหน้าที่ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย ก่อนหน้านี้ เขาเคยเห็นชายผู้นี้ยืนอยู่ข้างนายน้อยแห่งถ้ำจูลี และเขาก็คาดการณ์เอาไว้เลยว่า ชายคนนี้จะต้องลอบโจมตีเขาอย่างแน่นอน หลังจากที่นายน้อยแห่งถ้ำจูลีพ่ายแพ้ให้กับเขา บุ่ม คลื่นแสงสีทองได้ปลดปล่อยออกไปทั่วพื้นที่ ก่อนที่เคล็ดวิชาการสรรสร้างสวรรค์จะถูกสังเวยออกมา และโจมตีเข้าใส่กลวยโลหิตที่กำลังพุ่งเข้ามา ก่อนที่กลวยโลหิตนั้นจะถูกบดขยี้จนแหลกสลายไปในทันที ซึ่งเหลือเพียงโซ่โลหิตที่ยังคงพุ่งเข้ามา ในขณะที่นายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิต ได้เผยรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัว ในขณะที่โซ่โลหิตนี้มันพิเศษเป็นอย่างมาก ก่อนที่มันจะสั่นสะท้านอย่างต่อเนื่อง และทะลวงเคล็ดวิชาการสรรสร้างสวรรค์จนแหลกเป็นเสี่ยงๆเพราะแน่นอนว่าพลังต่อสู้ของเขาถูกใช้ไปมากแล้ว และโซ่โลหิตที่กำลังโจมตีเข้ามานั้น มันก็ทรงพลังเป็นอย่างมาก ก่อนที่มันจะพุ่งตรงเข้าหาหลินเทียน ข้าจะไม่ล้อเล่นกับเจ้า เหมือนกับนายน้อยแห่งถ้ำจูลี มันน่าเบื่อเกินไป เพราะเจ้าจะต้องถูกฝังไว้ที่นี่ ในขณะที่โซ่โลหิตอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ได้ปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัว ราวกับมันสามารถทะลวงผ่านได้ทุกสรรพสิ่ง พลังต่อสู้ของข้าเหลือไม่มากก็จริง แต่มันก็เพียงพอจะสามารถจัดการกับเจ้าได้ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ก่อนที่วงเวทสังสารวัฏจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับสัจธรรมแห่งสายฟ้าและสัจธรรมแห่งธรรมชาติ ก่อนที่เขาจะสังเวยสัจธรรมไร้ชื่อออกมา แล้วประสานพวกมันเข้ากับวงเวทสังสารวัฏก่อนจะกลายเป็นวงเวทสัจธรรมสังสารวัฏที่ทรงพลังกว่าก่อนหน้านี้อย่างมาก และในตอนนั้นเองปรากฏเสียงแปลกๆพลันดังขึ้น ก่อนที่โซ่โลหิตของนายน้อยตระกูลหนอนไหม จะถูกบดขยี้จนแหลกเป็นเสี่ยงๆในทันที ทันใดนั้น สีหน้าของอีกฝ่ายก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เพราะในเวลานี้ พลังโจมตีที่หลินเทียนใช้ออกมานั้น มันทรงพลังกว่าตอนที่เขาใช้โจมตีนายน้อยแห่งถ้ำจุลีอย่างเห็นได้ชัด ก็ข้าได้บอกเจ้าไปแล้ว แม้ว่าพลังต่อสู้ของข้าจะเหลือไม่มาก แต่มันก็เพียงพอจะสามารถจัดการเจ้าได้ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น หลังจากที่เขาพูดจบ วงเวทสัจธรรมสังสารวัฏของเขา ก็ได้กดทับเข้าใส่นายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิตอีกครั้ง นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายสังเวยเคล็ดวิชาต่างๆออกมามากมาย เพื่อตั้งรับกับการโจมตีของหลินเทียน ก่อนที่เคล็ดวิชาทั้งสองจะปะทะเข้าใส่กัน ก่อนที่คลื่นพลังทำลายล้างจะถูกปลดปล่อยออกมา หลังจากผ่านไป10กว่าลมหายใจ นายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิตก็ถูกส่งปีออกไปไกล เพราะวงเวทสัจธรรมสังสารวัฏของหลินเทียนนั้นมันทรงพลังอย่างมากพอเมื่อรวมเข้ากับระดับพลังบ่มเพาะของเขาในตอนนี้ต่อให้เป็นตัวตนระดับราชาเทพก็มีน้อยคนนักที่จะสามารถบล็อกการโจมตีนี้ของเขาได้ นี่มนุษย์ผู้นั้นยังมีทักษะที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้อยู่อีกงั้นหรือนี่มันเป็นเทคนิควิชาอะไรกันเพราะในการต่อสู้ก่อนหน้านี้หลินเทียนก็ได้ใช้พลังต่อสู้จนเกือบจะหมดแต่ในตอนนี้แม้แต่นายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิตที่อยู่ในเขตแดนกึ่งราชาเทพก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอย่างนั้นหรือในขณะที่ผู้บ่มเพาะของดินแดนแห่งเทพผู้สร้างได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้านขณะจ้องมองเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งนี่ก็รวมไปถึงผู้บ่มเพาะจากดินแดนภายนอกที่มีท่าทีไม่ต่างจากพวกเขามากนักในขณะที่หลินเทียนระเบิดพลังต่อสู้ที่ทรงพลังออกมาซึ่งทำให้นายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิตไม่สามารถต้านทานได้เลยแม้แต่น้อยก่อนที่อีกฝ่ายจะกากเลือดออกมาคำโต ในขณะนี้ปรากฏเสียงคำรามของกระบี่ดังขึ้นในขณะที่มีกระบี่ซึ่งถูกหลอมรวมขึ้นมาจากสายฟ้าสีม่วงเจ้าก็ไม่ต่างกันมากนักน้ำเสียงของหลินเทียนดูสงบเป็นอย่างมากในขณะที่เขาสังเวยวงเวทสัจธรรมสังสารวัฏพร้อมกับกระบี่สายฟ้าที่ถูกหลอมรวมขึ้นจากเขตวิชาเบญจสนีสถานฟ้าในขณะที่มันปลดปล่อยคลื่นพลังปกคลุมไปโดยรอบพร้อมกับเขาที่ยังคงก้าวเข้าหานายน้อยของเผ่าหนอนไหมโลหิตเพียงพริบตาเวลาก็ผ่านมาแล้วกว่า1 ชั่วโมงเต็ม บุ่มบุ่ม ด้วยเสียงประทะที่ยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมกับนายน้อยทั้งสองที่ถูกส่งปีออกไปไกลครั้งแรกครั้งเล่าก่อนจะปรากฏรอยแตกร้าวปรากฏขึ้นบนร่างกายของพวกเขาอย่างหนาแน่นในขณะที่นายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิตได้แต่ส่งเสียงคำรามออกมาก่อนจะเรียกใช้เควิชาลับเพื่อเรียกเงาโลหิตทั้งเก้าออกมาก่อนจะโจมตีเข้าใส่หลินเทียนจากเก้าทิศทางที่ต่างกันในเวลาเดียวกันนั้นนายน้อยแห่งถ้ำจูลีหลังจากที่สามารถพยุงตัวเองกลับขึ้นมาได้ก็ได้ร่วมมือกับนายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิตเพื่อโจมตีหลินเทียน แค่นี้อย่างนั้นหรือหลินเทียนได้กล่าวขึ้นในขณะที่เขาได้สังเวยวงเวทสัจธรรมสังสารวัฏอันทรงพลังออกมาพร้อมกับเรียกใช้เขตวิชาเบญจสนีสถานฟ้าก่อนจะโจมตีเข้าใส่เงาโลหิตทั้งเก้าของนายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิตจนแหลกสลายหายไป ก่อนจะตามมาด้วยการบดขยี้เขตวิชาของนายน้อยแห่งถ้ำจิวลีจนมีสภาพไม่ต่างกันก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะถูกส่งปีออกไปไกลพร้อมกับกากเลือดออกมาคำโต ก็ไม่เท่าไหร่นี่ก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นก่อนที่ผนึกสีวิถีจะปรากฏขึ้นและปกคลุมไปทั่วผืนฟ้าก่อนจะเข้าปกคลุมนายน้อยทั้งสองโดยตรงหลังจากที่พวกเขาถูกห่อหุ้มไปด้วยผนึกสีวิถีนั้นมันก็ทำให้พวกเขาสามารถสัมผัสได้โดยทันทีว่าการไหลเวียนของพลังของพวกเขาเหมือนจะติดขัดก่อนที่มันจะถูกผนึกเอาไว้ในทันทีจากนั้นแม้แต่ความเร็วในการเคลื่อนไหวของพวกเขาก็ยังถูกผนึกเอาไว้ซึ่งภายใต้เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ผู้บ่มเพาะทั้งหลายได้แต่รู้สึกตกตะลึงค้าง นี่แม้แต่นายน้อยทั้งสองจะร่วมมือกัน ก็ยังถูกกำลาบอย่างนั้นหรือ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ซึ่งภายใต้สถานการณ์นี้ มันก็ทำให้ผู้บ่มเพาะจากโลกภายนอก ยิ่งตกตะลึงมากกว่า พอหลังจากที่นายน้อยแห่งถ้ำเจลีได้ลงมือโจมตีหลินเทียน มันก็ทำให้ผู้บ่มเพาะจากดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง หยุดมือเช่นเดียวกัน ก่อนที่พวกเขาจะหันมองออกไปทางหลินเทียน ที่กำลังรับมือกับนายน้อยทั้งสอง ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเพียงคนเดียว และภายใต้สถานการณ์เหล่านี้ ผู้คนต่างก็รู้ดีว่านายน้อยทั้งสองคนนี้มีภูมิหลังที่ยอดเยี่ยม แถมพวกเขายังเป็นหนึ่งในตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นเดียวกันของดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง แต่ในเวลานี้ตัวตนที่แข็งแกร่งทั้งสองของดินแดนแห่งเทพผู้สร้างกลับต้องพ่ายแพ้กับผู้บ่มเพาะจากโลกภายนอก แม้พวกเขาจะร่วมมือกันโจมตีหลินเทียน แต่ก็ยังถูกหลินเทียนกำลาบเอาไว้ได้อย่างง่ายดาย นี่มันเป็นพลังต่อสู้แบบไหนกัน ข้าเกรงว่าเขาคงจะเป็นตัวตนแข็งแกร่งที่สุด ภายใต้เขตแดนราชาเทพ และยิ่งไปกว่านั้น ระดับพลังของเขายังห่างชั้นกับระดับพลังบ่มเพาะของนายน้อยทั้งสองอีกด้วย ในขณะที่จระเข้เบญจธาตุได้แต่เฝ้ามองหลินเทียนกำลาบสองนายน้อยด้วยตัวเพียงคนเดียว ก่อนที่จะทำให้มันอดที่จะส่งเสียงหัวเราะออกมาไม่ได้ เพราะดูเหมือนภายใต้เขตแดนราชาเทพ เจ้าหนูนี่คงจะอยู่ยงคงกระพันอย่างแน่นอน ในขณะที่เสี่ยไต้สู่ได้แต่ส่งเสียงของเด็กน้อยออกมา ราวกับว่ากำลังเห็นด้วยกับความคิดของจระเข้เบญจธาตุในขณะที่สนามรบตรงหน้า หลินเทียนได้กำลับนายน้อยแห่งถ้ำจิวลี และนายน้อยของเผ่าหนอนไหมโลหิต ด้วยผนึกสีวิถี ก่อนจะมองออกไปยังคนทั้งสองด้วยท่าทีไม่แยแส จากนั้นจึงได้หลีตาลงเล็กน้อย ถ้ำจิวลีและหนอนไหมโลหิต เป็นหนึ่งในห้าขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง แถมพวกมันยังคงอยู่มานานแล้ว และยังมีสัตว์ประหลาดเฒ่าที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิเทพมากกว่าหนึ่ง และพวกเขาจะต้องมีความลับมากมายในที่แห่งนี้อย่างแน่นอน ก่อนที่เขาจะหลีตามองคนทั้งสองและพูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าในฐานะที่เป็นนายน้อยของดินแดนโบราณทั้งสองนี้ คงจะมีความสำคัญอย่างมากต่อการสืบทอดเผ่าพันธุ์ของพวกเจ้า ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาอีกว่าข้าควรจะเรียกสมบัติสวรรค์สักกี่ชิ้น ถึงจะคู่ควรแก่การไถ่ชีวิตของพวกเจ้า